สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ นี่มา ผัดเผ็ดหนูครับ ได้หนูมาตัวหนึงครับ แต่ว่าผมใส่ฟิตไว้ แล้วก็มาแช่น้ำแล้วก็มาซีซีมาสับครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ ครับสับใกล้เสร็จแล้วครับ ตัวนึงก็ได้ไหลด้วยครับ จานบางง่ายนะครับ พอครับ อันนี้ตับครับ ตับหั่น มีหัวใจ มะไข่ดังสองอันครับ ใส่หนูตัวผู้ ครับเรียบร้อยแล้วครับ รอ มาผัดพร้อมกันครับพี่น้อง มาตำ พริกนะครับ ตำเครื่อง เครื่องผัดเผ็ด พริก ที่เราแช่น้ำไว้ครับ พริกแห้งแช่น้ำไว้ ใส่ครกเลยครับ ตะไคร้ครับ ไคร้ นี่เครื่องเทศครับ มีข่าผมครับ กลม พริกไทยดำครับ พริกไทยดำ อืม เม็ดผักชีครับ ตำเลยครับ เก็บใบยี่หร่าครับผัดเผ็ดหนู เก็บใบยี่หร่าครับมื้อนี้ใบยี่หร่า ออกดอกหมดแล้ว ใบยี่หร่าหอมหอม ใบยี่หร่า แค่นี้ก็พอหนูตัวเดียว ครับ ใบยี่หร่ามื้อนี้ใส่ใบยี่หร่าครับบ่ใส่ใบกะเพราครับ เพิ่มน้ำมันครับน้ำมันเจียวไข่ครับ ครับ ดีที่เราตำ ลงไปเลยครับ อืม หอมขนาดเลย หมูลงไปเลยครับ หอมพริกเครื่องเทศครับ มีน้ำล้างครกสักหน่อยครับ ปรุงเครื่องครับปรุงเครื่อง ผงปรุงรสครับ แป้งนัวเทลาเชฟหลาย น้ำมันหอยซอสหอย ซอสปรุงรส ใส่กระสายครับกระสายหั่นนี่ครับ หั่นสั้นครับ กระสาย ชิมครับ อืม พอดีเป๊ะเลยครับ เก็บได้ รสชาติได้ครับ ใส่ใบมะกรูดเลยครับ ลูกซอย เวลา ย่ำมาสิคือทุกคำครับซอย มีลีลา ลาตรงหั่นนะครับใบไง ชีกใส่ หั่นใส่ ใบไง แค่หั่นทีก็หอมแล้วครับใบยี่หร่า หอม คั่วแห้งครับ ผัด เผ็ดหนู นา ผัดแห้ง กับข้าวเหนียวก็แซ่บข้าวสวยก็แซ่บครับ พอครับพี่น้องเรียบร้อย ปิดแก๊ส รอกินพร้อมกันครับ บ่ได้กินให้เบิ่งนะครับพี่น้องเวลาหมดแล้วครับฟ้าไปเฮ็ดงานครับ ครับเบิ่งหน้าตา จะแซ่บบ่ครับ